ผู้หญิงตัวน้อย
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่หลังเวที สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
แมนค่ะ
อยู่กับน้องนางเงือกน้อย
นั่งเงือกเลย
นางเงือกนางเงือกหรือนางเงือก
นางเงือกนางเงือกว่านางเงือก
นางเงือก
นางเงือกอันนี้เงือก
เงือก
ไหนล่ะคนน้อยอยู่ใส่
อุ้ยฝนตกนางเงือกก็ขึ้นมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่เรียนจังมุ่งนี่หาทุ่มไป
คนน้อย
ค่ะอุ้ย
ไป
เพราะว่าเรียนหาทุ่ม พูดแล้วกับโตเกียวอีกสามสิบนาที มื่อนี้เก้าโมงเช้า
บอสิบโมงสิบเอ็ดโมง
หรอโทนไปอีกหรอ
แมนเทิร์นไปอีก
ต้องโทนอีกหรอ
ต้องเทิร์นไปอีก
มาดหมูหมู่ว่านนี่กับบ่ายโมงเดเธอ
บอเป็นหยังก็ต้องสู้
หมู่ว่านบ่ายโมงเด
ก็ต้องสู้เปิด
ฉันหลับไป หลับไปบุกโมงหัวฝนตกแห้งที่ว่าฝนตกค่อยๆแหม่
ฝนตกแห้ง
มีเพชรหมุนลงงองลงงองน้ำอ่ะ
ใช
มี
่
มีประมาณหกมีหกตัว
ครับ มามาถ่ายรูปมาถ่ายปกก่อน มานี่ ป้าไปหาพ่อหน่อย วงสองเขาอะ
แม่ถ้าบ่อยเธอซื้อ
อุ้ย ไอ้ว่าไอ้ใส่เกือบแต่ดีบ่วะ
แม่สวัสดีค่ะ แม่สวัสดีค่ะ
นี่ไง วงสองมาให้กำลังใจวงหนึ่ง
คิดถึงจังเลยคิดถึงคุณย่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คิดถึงคิดถึง นู่นพ่ออยู่นู่น
อุ้ยอีหยังไง อีหยังไง
สวัสดีครับพ่อหน่อยอยู่ใส่วะ ไหน
นึกว่าถามว่าคนน้อยอยู่ไหน
พ่อหน่อย เนี่ยนะ
เมือง
น่าจะอยู่ในเต็นท์นั่นนะ
ตอนนี้เราต้องไปไหนคะ แม่มันตอนไหนอะฉากไหนอะ ไปหาพี่โอปะ
เอาไปไปไป สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้า
สวัสดีครับน้องลีโออุ้ยคิดถึงคิดถึง
มานี่ มานี่
หาลีโอบอกอ๋อเขาพ้อกันแล้ว เขาทำไมไม่มาเนี่ยบอกน้อง
เอาไม่มีงานแล้ว
อ้าวเหรอ พ่อสวัสดีครับ
ขึ้นตอนไหน
นี่ลาแล้วถึงแล้ว สวัสดีครับ นี่นะคะฝากน้องลีโอนะครับช่อง อาร์มลำเพลินโชว์พ้อกันแล้ว
แม่
มาช่องป้าใส่ไม่ถ่าย
ไม่พักอยู่นี่เลยเพราะว่า ดีดีไอ้แฮง จำแม่ก็ได้
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับน้องซีแกรมนะครับต้องบอกว่ามา
คิดถึงเหมือนกัน
โจแล้วครั้งแรก
นั่นแหละ
เฮ้ย
แล้วไป
หน้าตาเหมือนผู้ใหญ่บ้านมากนะครับที่ทุกคนบอกว่าหน้าเหมือนแบบเหมือนเป็นลูกแท้ๆที่เหมือนกันจริงๆนะนะครับซีแกรมวันนี้เป็นไงบ้างครับมาขึ้นโชว์ของพ่อโจแล้ว
สแกนได้ไหม
ไม่แล้วเนี้ยหน่อยจะใส่
นั่ง
อะไรนะ
ว้าว
นี่เลย
ได้ได้
ครั้งที่สอง
เออเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวให้น้องแพงบอก
นะครับ
เขาพ้อกันแล้วนะคะเด็กน้อยโรงเรียนเดียวกัน แล้วเฮียหน่อยไปไหน
สักท่อนได้ไหมขอสักท่อนได้ไหมเพื่อเพื่อนก่อนที่เวที
อุ้ยแบบ
คู่จิ้นคู่จิ้น
คู่จิ้นเหรอ
มันบอก ตอนนี้นายจะเป็นคู่จิ้น
เออ น้องฟ้าว่าตอนนี้นายเป็นคู่จิ้น
ฝากติดตามน้องลีโอด้วยนะคะฝาก เอฟ ซี สาวน้อยเป็นกำลังใจให้น้องเป็นกำลังใจ
เป็นมูในเฟซน้ำน้องยูริโอ
เอาแล้วเคยเจอกันอยู่ไม่ใช่หรอ
เคยเจอเคยเจอ น้องน่ารักน้องลีโอเนาะ
เมื่อไหร่
ตาฮะเป็นยัง คนน้อย
วันนี้มาลด
ความรู้เขาจะขึ้นพร้อมกันเลย
ขึ้นพร้อมกันหมดเลย เราต้องไปให้กัน
ต้องไปแฮนติ๊บแล้วบอล
แม่นต้องไปให้ติมแล้ว
เราบ่มีเงินโอนโอน
โอ้ ระระดับน้องฮักแพงไม่สิบ่มีเงินใครว่าน้องฮักแพงว่ามีเงินผู้ใดสิมีเงิน
ไอ้นั่นล่ะ
นี่ไงมาเจอแล้ว
เจอกันแล้วพ่อพ่อดี
พ่อถ่ายหน่อยพ่อถ่ายหน่อยครับแพง พ่อถ่ายหน่อย
ถ่ายถ่าย
สวัสดีค่ะ
คือย้อนแสงเดี๋ยวพ่อต้องต้องไฟฟังนี่ เดี๋ยวอีหล่ามาฟังนี่ ไปฟังนี่เออหันหน้าเข้าไฟ หันหน้าเข้าไฟ
ไม่ใส่
นี่ไฟอยู่นี่ นี่
เจอกันแล้ว สามสี่จ้ะ อีกทีหนึง
ไม่ไม่ใส่
คิดว่าสมัย
ครูบิกกี้นะครับวิ่งงานเต็มที่เลยวันนี้
เจอกันโดน
ไป
ไม่รู้ว่ามึงเอื้อน
ไป
ไม่แต่ว่าพรุ่งนี้
เดี๋ยวรอน้อง
ไปเสร็จก็ต้อง
ไปพร้อมกัน
รีบลงกรุงเทพเพราะว่าไปออนทัวร์ ไปออนทัวร์ค่ะ
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเนาะ นี่น้อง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 อ่านทางแพงชุดแดนเซอร์เราต้องเป็นอย่างนี้นะหกคน
ใช่ค่ะ แต่ว่า
ต้องรอผู้บริหารใช่ไหม
ผู้บริหาร
โอเค พี่ก็อยากใส่สวย
ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยชอบไหมชอบไหม ไม่เราไปแสดงความยินดี
นี่ก็ถ่าย
เอ้ยอย่าไปถ่ายรูปน้องเพลิน
นี่ก็ถ่าย
ๆยินดีกับ กลับไป
ถ่ายรูปน้องเพลิน
กลับไปทายที่ลาทายกับไผ่
ได้ได้
ทายกับน้องลีโอก่อน
ถ่ายกัน
ไอทายไปแล้ว
มาแล้วนะคะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วได้เล่นแล้ว
เสียงน้องหญิงมาแล้วนะคะ
ได้เล่นแล้วได้เล่นแล้ว
ใช่ท่านี่เดี๋ยวถ่าย
แม่นต้องทายฟังนี่เพราะว่าแสงไฟอยู่พี่ อันนี้คือเป็นเพื่อนกันอายุเท่ากันเลยไหม
อันนี้น้องสองปี
อ๋อ
ว่ามันนี้โซ่หนา
ได้ได้แค่อยู่โรงอยู่โรงโรงเรียนน้ำกันได้ซื้อเหรอ
โรงเรียนเดียวกัน
แม่โรงเรียนเดียวกัน มื้อนี้บ่แม่แม่บ่มาน้ำติ นี่ต้องถ่ายอย่างงี้
โตเกียวมิวสิกก็มานะคะ
น้องแพง
สำหรับ เอฟ ซี ค่ายโตเกียวมิวสิกก็จะ
เอาบัตรเหงาเขาถ่ายเจ้าของกันหนาไปทางไหน
ว่างมวนเนาะค่ะเนาะฝากพ่อแม่ เอฟ ซี ในเรื่อง
เออโอเค
ผู้ใดค่ะ
ไปใส่ต่อไปหนาเวทีไป
เอ้าเราจะไปหน้าเวทีนะ ใส่
ไปหนาเวที
ไปเต้น
มันจืด
เต้นยังอ่ะ เดี๋ยว
ถ่ายหน่อยอยู่ข้างบนเวทีแล้ว
ให้นาทีละค่ะอาทิตย์นี้กลับมาไป
พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี มาแต่ทางไหนเนาะ
พี่อาถ่ายรูปไปหน่อยได้ไหม
ได้มา
ไปหน้าเวทีนะเต้าเราเขาก่อน
คลิปพี่ยังไม่ถึงแปดนาทีเดี๋ยวพี่ถ่าย
ไม่เดี๋ยว
อ๋อโอเค
ไม่เดี๋ยวถ่ายนี่
อ๋อโอเค
สวัสดีค่ะมาพบกับช่องฟ้าใสลำเพลินโชว์ออฟ
ไม่ใช่ละ ช่องอาร์ม
นะ
ช่องอาร์มลำเพลินโชว์
และ
แต่เซ็ตบางหนึ่งนี้รองเท้าแต่เซ็ตบางหนึ่งมีอย่าง พี่น้อง มาเด้อมาเด้อฝากติดตามพวกเราทีมงานโตเกียวมิวสิกทุกคนนะครับผม
ยากมาก
ดี นั่นก็เสียงอะไรเหรอ ทำไมหนูหน้าแร่อะ พ่อหนูอยากไปถ่ายรูปป้าย
ใส่ ใส่
อ่านั่น อายุริน่ะ อยากไปถ่ายรูปกับอายุริ พี่อาร์หนูปิดคลิปนะ
สวัสดีครับคลิปนี้กับไว้พอสำนีไว้พอคลิปหน้านะครับพ่อแม่บ๊ายบาย